ทำยังไงให้คนรู้จักโรงแรมของคุณ ช่องทางแรกค่ะคือ Hotel Website นะคะ การที่ลูกค้าจะมาเจอคุณต้องทำสิ่งที่เรียกว่า เอส อี โอ หรือว่า Search Engine Optimization ค่ะ คุณต้องมีการวางแผน keyword ซื้อคลิก keyword นั้นๆ เพื่อให้โรงแรมของคุณอยู่ในอันดับต้นๆ เมื่อถูก search ในเว็บไซต์ค่ะ ช่องทางที่ สอง คือ Social Media Marketing นะคะ สามารถใช้ในการยิง ad โฆษณาผ่านแพลตฟอร์มต่างๆ การสร้างคอนเทนต์ที่น่าสนใจ หรือการจ้างอินฟลูเอนเซอร์ที่เขามีฐานแฟนอยู่แล้ว มารีวิวให้รู้จักโรงแรมของคุณมากขึ้นค่ะ อีกช่องทางหนึ่งคือการส่งอีเมลให้กับลูกค้าค่ะ เนื้อหาในอีเมลสำคัญมากๆเลย หมดยุคที่จะส่งทุกข้อความให้กับทุกคนอีกต่อไป สิ่งที่คุณต้องทำคือ personalized marketing หรือการตลาดแบบเฉพาะบุคคล เพื่อสร้างคอนเทนต์ในอีเมล direct ไปหาเขาทำให้เกิดความสนใจได้จากข้อความที่คุณส่งไปค่ะ